แม่เท้าผู้แม่เจ้าบ้านบ่เออแม่แม่ข <ừ> ่อยกะดิน้นต้กนกันมาข่อยข่อยกับตักเขาสั้นนะฮะบางเพือเอ, <ừ> เอาพัก <ừ> เอามีมาเปียนค่อยไปเอาไปเปียนผู้อื่นพุ่นเ <ừ> ตักเขาสั้นนะฮะเม่ดองค่อยนี่โอ้เออเป็นเม่ดองกันหมอเออแม่่แแต่ว่าห้ากินก็คือจะเวา,าวฮะเนาะไปจา้าง เธอไปให้ต <ừ> ูแล <ừ> ้วต <ừ> ่ไปก็บผักกิบมีกับอันนี้อันนั้นก็มาเตียนเข้าเออใครเอาเงินแด่ซื้อลูกยาดูดแด่ไหลูก้ชายังเตือบริษัทนีเงินเงาะหนู่สั่จากคนก่อยู่น้าชอบไม่รู้ยู่นำกันเออ ยูเือนเือนบนบนว่าเนี่แม่นบอกกีบนซัแยกกันนะเนี่ยซแยเราดินเป้นเเออเออเออเอเห็นอเห็นนอนแบบนี้นะเออเออเออนสู้พื้นเลยสู้พื้นเออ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 บ่บนทางโคงเมื่อกี้นะเาโคงกับขึ้นนะเาไปเาโคงกลับมาเออบนจะไปท่าูไปแหละบนนมีคนเราม่มเออเราม่มา ถ้ามีเบอร์โธ่เรามีเอรโทวเอาบบอร่เลานีแรกกันได้คันวา่นวเเาเซาเท่าเกาะเดานีคันวา่าเราม,าเรามอเามีอร,ร่บอนบน,นั่นก่อนบ้นันเราเจหออยเ้เนาะบานั้นระเกินน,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 นั้น,ลนแล้วแล้วสาหรับเขากินเจ้านี่เจ้าจ้ค่ดโอะไรเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอย่างเนาะเฮ็ดเทาแก่ลเฮ็ดน้าต่าไม่ตีนนเนรานมาค่ะ ลูกสายพับมาให้าแดงเท่าโลสิบโลลูกสายเอาให้นะเท่าละเกาโลสิบโลโดนโดนนอมาเป็นบ่อโดนมกันบ่มีลือแท้แล้วจึงหัวหาเขาแล้วหลานเอามาส้มเขาเขาก็ให้าเกาโลสิบโลนะึงเท่านึงนะแต่ยามดีดีกว่าดีดีกพอได้เออเออเออด<ๆ>ีแล้วก็ดีแล้วดีแล้วแหละเราก็ตีผ่านเลยเราเออแล้วแล้วเขาเขาจะลูกจะค้นกาะเดี๋ยวนี้ที่อันนั้นนะลูกจะนะลูกแท้แท้ในลำหกขน แล้วลูกเลี้ยงสองคนโอ้อยังมีลูกเลี้ยง,อ,งอีกลูกเลี้ยงแท้โอ้เขานั้นเอาไปแล้วก็บมันอยู่ในที่มันแล้วเขาก็มาเบิง้งเขาอยูออ่บ่หมากระหมาจะก็ดนโดนคนนี้มาบักนึงแล้ยู่มงึงทุ่งโอ้เป็นปีเป็นแยังผลบอกเข้ามาอืมมันเท่ากับสองปีสามปีคนนี้โอ้กะซัมบา้าเนาะกับกันท่าย <ừ> ามเดีกันแล้วมีกองมีเลี้ยงอยู่ขายง่ายแล้วเป็นทุกหน หมออยู่หันห่นๆแต่แต่ละการลูกเลี้ยงทำเป็นลูกเล้แ,แล้วแล้วว่าเลี้ยงไรใดเจ้านี่แม่นใดมาจักอันน่ะตัวตีพาตีมีดนี่แน่น,น,นอเนเ,เอาขอ้ขอเนียานท่ามขันว่าไรใดเทานี่ต่อต่ออ่าต่อมือหรือว่าต่อตอ,อาทิตย์นึงหรือว่าต่อเดือนนึงนี่ประมาณประมาณเอาว่าเป็นเดือนซะเนาะต้องว,าว,วงงง่าเดี๋ยวเราลองลองแจกสองมือสามมือได้เช่ไหมลองแจกก็ได้ครับมือละห้าสิบ กันซ่องามือไปแล้วบางทีอะไก็ไสนะเส,ส,มมส้นหนึงเออ่งส,สามือได้เส้นนึงอือก็ได้ซ่มนึงมดเป็นข่ดออากันมีแต่กันดวงใหญ่แต่ดงห้าีเฮาตีเอาขเนาะอืขันมาตอนเวนี้เฮ็ดจะตีเมีเลยนั่นะันมุ้งมุ้งสองโมงแล,ล้วก็พักโอ้ตีประมาณจากหมง่าเนอลไรใช่ไหตังแต่ห้าโมงครึ่งเริ่มตีอือเรือหกโมง ของโมงเสาเลยแล้วพ<อ>เายามมันช่วยมาแล้วะตีมาได้มัลฮอนราคาสองโมง้วกาพักเลยเนาะพักเลยอ่าคันตีต้อได้เป็นไหเมื่อยเป็นฮอนมันเข้าไฟแล้เป็นหอนเออโอ้ตีจุดฮอซ่องโมงนี่ที่ว่าสิบสองโมงสองโมงหลัากคันมันเขาพามาเคล็ดหลักหอองโมงอืมแล้วที่ว่าโมงพักเขาเป็นสองโมงเห็นเนาะองโมงอืม อ้าบนำเอาข้าวมันแคกลับมากินข้าวจะไล่ดวงเท่าเลตีนอืมพาเข็นแท้ดวงนึงสิบพันสิบพันหน่อยน่ะโอเคกระเชือกระเชื้ออยู่แนเนาะเข็นดวงนึงสิบพันเนาะเดี๋ยวอันตะกี้ห้าพันเดี๋ยวชีเอามาหาเข็นแน่นาะแม่นเขามีดวงหนึ่งอยู่เพื่อนบกเขาแล้วมันเป็นพาแบบมันข้าเห่ามันพาดุนใส่ดุนแล้วมันบุด้ค่อยได้เข็นแล้วมันบุค่อยเข้าเหมืนนะสีเอามาเนาะแต่เนาะผมเนี่ยคยมาคอยมาแน่นอนเพราะว่าอันน่ะแล้วชีอยู่ทำเจ้าเลยบอก ยานยูบึงมันคือยูนี่การยักให้มันยู้น้ำเนี่ยแต่ว่าการยู้พุ่นมันยู้น้ำนท่าไงอ่าไปยู้น้ำไม่เท่าเขาก็บอกกินเข้าเราดิเขาไปยืนนอนยูนนั่งน้ำแมันมันบ่ฟังความเขาบอกเลยใจเลยมันยังบ่แมนเขามาเข้ามันขัดแย้งกันไอ้น้องเขาขัดแย้งกันแล้วบันนี้แม่อีนี่เนี่ยยู้น้ำไม่เท่าแล้วมเรา พี่น้องสายแล้วมันถายแล้วมันก็มาว่าความกันมาว่าความกันเราให้แม่อีบักนีหลงเหงนนเราเอาล้านมายูเอาล้านมาอยู่เราก็ดีเขาจะมาปลูกเหงินให้อยู่ถึงพุ้นกองหลักสัญญาณพุ้นตุ้บไม่น้อยก็เออเห็นเห็นเห็นกองหลักสัญญาณมุงยากเลยปลุกปลุกับว่ากะปลุกว่าเนี่ยปลุกห้ยลเช้ามาอยู่ลงอยู่ปลุกให้แม่เท่านี้ปะเออปลุกอยู่กองหลักสัญญาณ เขาก็มีอ้นองนำกันไลยคนอยู่เสนันะเมืองวนี่อันผู้แม่มันมีแม่เท่าหน่อยนี่นะพี่เอื้แทมันอยู่ชิงนั้นเนาะแล้วคนนึงอยู่ในเหาเขาบบอเขาวบกันเพราลูกัจจุบันนี้เนาะพ่อเบร์อตู่เด้มือน่าชิมาบอเปนมือน่าองสามมื่นเอาผ่ามาให้เจร ทีพามาหเข็นเด่แต่ว่าเดี๋ยวนของอย้าหกหนึ่งสามศูนย์สอูนยังก่ทิศพันทิศพันทิพันเนาบานอันห้อบบานอ่าใส่วัดดะอาดสะอาดบนสะอาดเนาะลงดสะอาดใส่ซวัดสะอาดเออเแม่แหละแม่แหละสะอาด อ่านะ้อพี่น้องเนลี้ยงเหล้าข้องอันอ่าเรื่องเหล้าขออ้ของพ่อลุงนะลุงทิดพันเนาะลุงทิดพันกับอันล้านน้อยก็เป็นนะ้าเป็นห่วงคือกันปุญญโกสีเบิ้งกับลมกับทีมงานเบิ้งเนาะว่าอันใดพอที่จะช่วยเลือกก็จาได้พวกเขาก็เกษีมาช่วยตัวอย่างคือเกิร์บบอหรือว่ามีเขามีอาม่าเกือบอย่างนัวเนาะเพราะว่ามาสังเกตเพิ่งก่บโบโบมีย่างเลยพี่น้องเนาะก็มีแต่อ่าพอได้กินนะนะเนาะแบบกปุญญโก สืเบิ้งเนาะบุญโยซื้อเบิ้งแต่ว่าเบิ้งกระตรงเบิ้งว่างบประมาณที่เขาจะมาอันนี้มันอาธิมาจากรคางใด้เลยสินะเนาะฉะนั้นกับผู้ใดที่เขามาเห็นคลิปนี้อาถ้ามีโอกาสได้เห็นยักให้บุญให้ทานก็บอกบุญโยก็ได้เนาะมาเออบุญโยซื้อเกลือหนึ่งนวดทุกหนึ่งเด้อเนาะมาให้เพิ่นจังสีฟังเงินบุญโยมากก็ได้หรือว่าจะซื้อแล้วฟังครับบุญโยมาบุญโยก็ยินดีที่จะเอามาส่งให้เนาะสำหรับครบรอบนี้ก็เห็นอีต้นไหนพี่น้องเนาะเท้าน้อยฮั่นกเ็จังดดแม่บเบิงพ่อก็ จากเสียจากย่างโบโหนะอ่ากะมาอยู่มากินน้ำพ่อลุงเพิ่นนี้กา,า ừ, รใส่น้ำเพิ่นพ่อลุงตีเล็กนี้อ่าจังสันกะบุญโยกะคขี้ค่อยนำเสนอต่อไปน้องน้องเลื้ยงเหล่าเกี่ยวกับตัวนี้นี่นะอือเอ้าเบิ่งติดตามเบิ่งได้พี่น้องเด้อถ้าบุญโยได้มาแล้ว ai, than, t t บุญโยกับจะได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเติมว่าอ่าจีสามาตเอายังมาให้เขาเจ้าได้เดนะเนาะอ่าจังสันก่อวันนี้กับุญโยสิ่งค้ออนุญาตจบคลิปแล้วก็ขอบอกขอบใจทุกท่านที่ติดตามเบิ่งเนาะ อขอบใจทีมงานเนาะที่ได้หว่วมมาเดินทางมาจานสักจึก๊กชาแนลอะสักจึ๊กชาแนลแล้วก็บอัซอนซาบออาุเพียงแม่บ้าเมืองเพียงแม่บ้านเมืองเพียงแล้วก็บ้ากีแก้วเหล่าเนืออ่าบ้ากี่แก้วเหล่าเนื้ออีกผู้นึงกระแมนมือกองมือกองมือกองสักจึ๊กก็ปี่ชาแนลก็ปี่บ่เออ,บเ,ออเออไอแฮปปี้ เออโดยโดยอาพ่อลุงเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวนั้นแล้วเขามาเบิ้งก็ดีใจแล้วได้มาลิ้นมาหัวนำเนาะมาเบิ้งมาชมอ่าบางเท่าวันนี้บ่แม่นักดอกเข้ามาเบิ้งขันว่าฮักว่าอ่าสิ่งที่พวกเขาได้นำเสนอไปฮันมีผู้ใหญ่เจ้บุญเพิ่นอ่าเห็นแล้วยักยักเบิ้งเฮาข้าเนาะก็ักทิได้มาไม่บรรจับพ่อลุงขันฮักว่าเพิ่นเห็นแล้วโอ้อ่ายังบัวทันมียังเท้าฮักด้อกับชีบุได้มาอ่าเข้อบอกขอบใจพี่น้องเลย อ้าดีมีแห่งเหมือนสูทุกคน